มาครับมาวันนี้จะมาเอ่อ เราปรับปรุงงานตัวใหม่พอดีลูกค้าบอกว่าล็อกแล้วเนี่ยมันไม่แน่น ก็เลยปรับปรุงเลยตัวนี้เป็นตัวปรับปรุงทั้งหมดก็เลยแนะนำใหม่ อันนี้เป็น เอ ยี่สิบห้าขีดหนึ่ง เอ ยี่สิบห้าขีดหนึ่งเนี่ยตอนนี้ก็จะมีตัว เป็นเม็ดทรายนะด้านในนะจะมีเม็ดทรายให้ด้านใน อันนี้ เอ ยี่สิบห้าขีดสอง ก็จะมีเม็ดทรายอยู่อยู่ข้างนี้นะฝั่งนี้อันนี้ เอ ยี่สิบห้าขีดสาม ก็จะมีเม็ดทรายตัวนี้ เอ ยี่สิบห้าขีดสี่ มีเม็ดทรายเหมือนเดิมมีเม็ดทรายตัวนี้นะฝั่งนี้จะไม่มี ส่วนตัวนี้ เอ ยี่สิบห้าขีดห้า ตัวนี้ไม่มีเลยไม่มีเม็ดทราย อ่าเดี๋ยวผมจะมา ลองประกอบให้ดูนะครับว่ามันแน่นยังไงมันแน่นจริงไหมเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวประกอบเลย นี่คือเราจะประกอบให้ดูเลยว่าคือมันมีปัญหาอยู่ที่ว่าพอประกอบไปแล้วเนี่ยมันมันไม่แน่น จริงๆแล้วอาจจะเกิดจากเอ่อท่อเนี่ยมันมีขนาดเล็กไปอะไรเงี้ยนะก็คือว่าตรงนี้ก็ ก็จะช่วยได้อีกเยอะเลยนะครับ เวลาใส่ก็พยายามนะครับเนี่ยพยายามให้หัวมันมันล็อกกันอย่างนี้นะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ บีบไว้ แล้วก็ขันเลย บางทีถ้าหัวมันไม่ได้ล็อกอ่ะหัวมันไม่ได้ล็อกด้านบนอย่างเงี้ยครับมันก็จะ ไม่แน่นนะ เพราะว่าหัวมันจะรูดได้ นะครับพยายามพอหัวมันต้องให้หัวมันแน่นเลย นะครับเดี๋ยวเราจะขันไป นะครับพอเราขันปื๊ดเนี่ย ขันเข้าไปเลย เห็นไหมหัวมันจะล็อกมันจะแน่นมากนะ ทีเนี้ย โหอยู่อันนี้อยู่อยู่มากๆแบบอยู่แบบสุดๆเลยตัวนี้คือไม่ต้องยิงสกรูเลยเพราะว่าไอ้ตัว กระดาษตัวเม็ดทรายตัวเมื่อกี้มันจะล็อก ผิวงานตัวนี้แน่นมากแล้วก็ที่สำคัญคือใช้งานได้บ่อยๆครับเพราะว่าเม็ดทรายเนี่ย จะสามารถทนแรงกดได้ถึงหนึ่งตันเลยเพราะฉะนั้นคือ แรงกดน็อตตัวแค่นี้ไม่สามารถที่จะทำให้เม็ดทรายมันระเบิดออกมาได้ โอเคครับขอบคุณครับ